อยากใช้แล้วเหรอ เดี๋ยวทำตามที่ขอ พุทธ อภิวรรณ เปิดแชทลับเพื่อนสนิทนัทพัวพันไซยาไนด์ล่าสุดคุณพุทธ อภิวรรณออกมาเผยข้อความแชทลับ ระหว่างนัทปงกับเพื่อนสนิทที่ชื่อกอไก่ นัทถามถึงสัญญาที่เคยขอไว้เกี่ยวกับไซยาไนด์เพื่อนตอบตกลงจะทำตามสัญญา พุทธยืนยันเตรียมส่งหลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจเพื่อทำการสอบสวน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่สังคมกำลังจับตามองเป็นอย่างมาก อยู่ในขณะนี้สำหรับกรณีของนัทณัฐวุฒิ ปงลังกาหรือนัทปง ผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าวช่องดัง ที่เสียชีวิตในวัย 35 ปี เสียชีวิตอย่างกระทันหันภายในบ้านพักที่จังหวัดนนทบุรี ไปเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่ามกลางวงสังสรรค์กับเพื่อน และเพื่อนร่วมงานรวม 5 คน แม้ในเบื้องต้นจะมีการระบุว่าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติ แต่ภายหลังผลชันสูตรอย่างเป็นทางการ จากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนัทปงคือ จากสารไซยาไนด์ที่พบในกระแสเลือดและกระเพาะอาหารของผู้เสียชีวิต ต่อมาเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ทางด้านเพจเจ๊มอย108 V1 ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า พี่พุทธเปิดแชทลับเพื่อนสนิทนัทคนหนึ่งชื่อกอไก่ พี่พุทธนัทมีเพื่อนคนหนึ่งสนิทมากคือกอที่ผมได้ข้อมูลบางอย่างมา วันงานผมพยายามมองหากอแต่ไม่เห็น ผมไม่รู้ว่าคุณดูผมอยู่หรือเปล่า เพราะผมจะส่งทุกอย่างให้ตำรวจ ข้อความในแชทบอกนัทถามว่ามาทวงสัญญา ด้านกอไก่บอกสัญญาอะไรครับ นัทเธอจำได้ไหมกอไซยาไนด์หรอ ขณะที่นัทตอบกลับเป็นอิโมจิน้ำตาคลอ ด้านกอบอกอยากใช้มันแล้วเหรอ นัทบอกเคยขอมาตลอด ด้านกอตอบกลับบอกครับ เดี๋ยวทำตามที่ขอไม่ผิดสัญญาแล้วครับ ส่วนทางด้านพี่พุทธบอก ผมต้องการให้ความจริงปรากฏทั้งหมด นัทคือน้องที่ผมรัก ถ้าสมมุติความจริงมันจะออกมาว่าน้องเลือกทางของน้องแบบนี้ผมรับได้ แต่ขณะเดียวกันใครเป็นคนทำให้น้องต้องเกิดเรื่องขึ้น คนนั้นต้องรับผิดชอบ ถ้าตำรวจกำลังสงสัยว่าไซยาไนด์มาจากไหน พรุ่งนี้หลักฐานทั้งหมดจะส่งให้ตำรวจ ผมคาใจคำว่าอยากใช้มันแล้วเหรอ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวเพจเจมอย108 V1 และรายการลุยชนข่าวด้วยค่ะ